ครับก็ขอขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับนายอำเภอตัดสินลายแล้วก็ท่านผู้กำกับ ครับผู้กำกับ ครับแล้วท่านผู้กำกับมาโรดหวังสู้ศึกแล้วก็ท่าน ผู้ใหญ่กำนันทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านสปนะครับสป ปิชาของเรานะครับ ครับแล้วก็ชาวบ้านทุกท่านที่มาร่วมในวันนี้นะครับแล้วก็ทุกท่านเลยนะครับทุกพื้นที่นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผู้ผู้กิจการสนามบินด้วยนะครับท่านที่ไม่ได้เอ่ยชื่อก็ขออภัยนะที่นะครับขอขอบคุณทุกท่านครับครับขอบคุณครับ ขอบคุณมาก
และใครที่มีศรัทธาจะปิดทองก็ไปบูชาทองได้ที่นู่นเลยนะชุดหนึ่งแล้วแต่ศรัทธาเลยนะครับขึ้นมาได้เลยนะ อ่าขึ้นมาได้เลยใครจะปิดทองหลวงพ่อไม้นะ เอาไปรับดอกไม้ธูปเทียนทองเลยนะครับชุดหนึ่งแล้วแต่ศรัทธานะพ่อนะแม่นะนะ ตอนนี้ท่านประธานก็กำลังชมการไร่รำสักการะบูชาสองสมโภชโอ้โหดูและสวยงามมากนะครับถือว่าเป็นเกียรติของบรรดาพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเขาสมิงนะครับนะ เป็นเกียรติกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องชาวระมีนะ นี่แหละเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีไทยนะ ส่งเสริมสุขภาพด้วยนะ ชะลอความแก่ชรา โอ้ลำได้สวยงามมากเลยนะครับ ท่านใดจะปิดทองไปรับทองได้เลยนะไปรับทองได้เลยนะอธิษฐานจิตให้ตรงๆดำรงจิตให้มันมั่น ทำพระท่านว่าทำบุญต้องอธิษฐานการสร้างทานบารมีเราก็ต้องตั้งใจ นะเพราะทองเป็นของที่บริสุทธิ์เรามาอธิษฐานปิดทอง หลวงพ่อไม้เกิดเจ้าหน้าชั้นใดผิวพรรณวรรณะของเราจะได้ผ่องใส เหมือนดั่งทองนะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์บุญมีนะพิธีกรฝ่ายประชาสัมพันธ์นะชื่อดังแห่งจังหวัดตราดนะ เข้ามาช่วยที่วัดละมีของเราทุกปีเป็นพิธีกรพิธีการนะครับ และท่านผู้ใหญ่สุทัศน์แพรศรีก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านนะ ถ้าเกิดผู้ใหญ่สุทัศน์ให้การต้อนรับไม่ทั่วถึงยังไงผู้ใหญ่ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าผู้ใหญ่ก็หลายๆอย่างนะ อ่าหลายๆอย่างผู้ใหญ่ต้องขอขอบคุณท่านผู้กำกับ ผู้ใหญ่ขอขอบคุณท่านนายอำเภอผู้ใหญ่ขอขอบคุณนะไม่ว่าจะเป็นหน่วยข้าราชการพ่อค้าประชาชนนะ อ่าตอนนี้ท่านนายอำเภอจะไป ไปอุดหนุน นาวาพาโชคนะนาวาพาโชค อ่าเดี๋ยวใคร แล้วก็ขอกราบขอบคุณนะผู้กำกับการนะสถานี อำเภอเขาสมิงนะอาจารย์พันตำรวจเอกมาโนชหวังสู้ศึกนะครับ อ่าวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณแทน อาจารย์เจ้าอาวาสแทนชาวบ้าน อ่ารามี นะแทนท่านผู้ใหญ่นะครับท่านผู้ใหญ่นี่ครอบครัวของท่านก็เป็นผู้ริเริ่ม สร้างวิหารแล้วก็ ใช้งบประมาณหลายล้านบาทนะ หลายล้านบาทดูได้สวยงามและอ่อนช้อยเป็นทรงไทยนะให้สมกับ พระที่นะสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ แล้ววันนี้คุณเจี๊ยบก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านนะคุณเจี๊ยบมีของชำร่วยมาฝากด้วยนะอ่าใครได้ไปปิดทองเนี่ยคุณเจี๊ยบมีของชำร่วยฝากด้วยนะ อ่าถ้าเป็นชาวจีนเนี่ย อ่าส้มนี่ถือว่าเป็นผลไม้ที่นะมีโชคมีลาภนะ วันนี้ไปรับความเมตตาธรรมจากท่านพระครูวิมลสมนันท์ เจ้าอาวาสวัดท่าโสมเจ้าคณะอำเภอเกาะช้างที่ความเมตตาธรรมมาเป็นที่ปรึกษา นะแล้วก็มาเป็นแม่งานในการจัดงานของ ท่าน อาจารย์ของเรานะครับนะวันนี้ ท่านพระครูจิรวัฒนวิชาญเจ้าวาดวัดระมีนะ ก็ต้องขอน้อมถวายความเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทรงพระธรรมทุกรูป ด้วยความเมตตาธรรมมาเจริญพุทธมนต์